โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะเอาโยรุหมัดก๊อตและก็ผลน้ำแข็งเนี่ยไปล่าค่าหัวนะครับ ก่อนไปชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็มาดูสัดส่วนของทางด้านของแต่งก่อนเลยนะครับ ของแต่งที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็นพลัดเฮเมตนะครับ เพราะว่าวิ่งเร็วดีนั่นแหละ โอเค แล้วก็ stat เนี่ยผมก็เป็นสายดาบเหมือนเดิมนะครับ เผาเป็นเผาไซบอกเนาะcombo เนี่ยผมก็จะแช่นะครับ แล้วก็ ดาบโยรุแล้วก็หมัดก๊อตเลยนะครับ แบบ basic อะ combo basic เลยนะครับ โอ้ basic เลยนะครับ combo แบบ แช่ฟันฟันต่อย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 แค่นั้นแหละครับ โอเค ก็จังหวะนี้นะครับผมว่าผมเห็นคนมานะครับนั่นเลย เห็นคนแล้วนะครับ โอเคแช่เลยแล้วกัน แช่เรียบร้อย นะครับ combo แบบนี้เลยนะครับ ผมหน้าจอสั่นนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยหน้าจอผมสั่นนะครับ skill เลยเบี้ยวเลย ถ้าไม่เบี้ยวเขาคงตายไปแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวเขาดูของเขาจะ ping นะครับทุกคน ping เหรอก็ฟันไปเลยครับนี่ครับ ping โอเค ไปผมจะเอาโยรุหมัดก๊อตผลน้ำแข็งไปล่าค่าหัวกันในคลิปนี้เลยนะครับ ไปกันเลย ไป โอเคครับตัวแรกเนี่ย ผมก็เห็นเขานะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โอเค ผมก็จะ วิ่งไปเอ้ยไม่ใช่วิ่งเอ้ยไม่ได้วิ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยโรงงานเปิดนะครับผมก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ จะดักรอโรงงานเปิดเลยแหละ เปิดได้จังหวะมากเลยนะครับ ก็จะดักรอเลย โอ้ยตัวนี้ค่ะ ก็วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนแช่ไปเลยครับ แล้วก็ชิปล็อกสีฟ้า combo ตู้มนะครับตาย นี่ครับโคตรแรงนะโยรุ แบบ1 2แล้วก็2 God Human นะครับ ก็ตายเลยนะครับ แล้วคนนี้เขาจะเป็นยังไง นี่ครับ combo อุ้ย เอ้ย ผมไม่ได้ชิปล็อกสีฟ้าทุกคนถ้าเป็นชิปล็อกสีเขียวเขาน่าจะตายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ก็เหมือนมาหาได้ชิปล็อกสีฟ้านะครับ ก็จะตีโรงงานไปกับตีเขาด้วยนะครับ ตีเขาแล้วตีโรงงานพร้อมกันเลย เฮ้ยเขาจะตายแล้วนะครับทุกคน ผมจะฆ่าเขาเลยนะครับ นี่ครับโดนครับ นี่ครับตายแล้วนะครับ โคตรแรงนะโยรุเนี่ย ผมเนี่ยตีบวกโยรุนะครับ แล้วก็ทำขาวดำแล้วก็มา600เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะตีโรงงานกันเลยนะครับแบบโรงงานเปิดไปดีผมก็ขอตีหน่อยละกันหิวของอ่ะช่วงเนี้ยก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นผลอะไรนะที่ผมได้เนี่ย ผมว่าผมน่าจะดวงดีอยู่แหละ น่าจะโมจิไม่ก็มังกรไม่ก็เสือนะครับ มาเลย ปึ๊บผลสปริงนะครับเยียบเลยครับ โอ้โห สปริงวีเอ้ยไม่ใช่ดิสปริงนะครับเป็นผลที่เรียกว่าผลอะไรวะ ผลอะไรไม่ยืดๆนะครับเหมือนโมจิแหละก็คล้ายๆกับโมจิอยู่นะครับนั่นแหละ โอเคคนนี้เขาเปิด PP เปล่า เปิดไหม น่าจะไม่เปิดนะครับไม่เป็นไรโอเคหาคนอื่นนะครับ เปิดเปล่า ไม่เปิดนะครับไม่เป็นไร เฮ้ก็วิ่งหาคนกันเลยนะครับ วิ่งหาคนกันเลย โอ้เห็นคนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไป แล้วก็จะซิ่งไปเลยนะครับ ไปนะครับซิ่งไปเลยปืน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  โอเคผมก็จะแช่จากหน้าเขาเลยครับเรียบร้อยครับโดนแช่ นกแล้วก็ฟันฉับฉับโป้ง เห็นไหมครับทุกคนแบบแค่พอใส่บอกบวกกับโยรุ2 skill เนี่ยก็เป็น10,000แล้วนะครับแบบโคตรแรง แรงจัด เชี่ยดาบนี่ไม่โคตรแรงอ่ะ แต่คนเขาไม่นิยมไปล่ากันนะครับแต่มันก็แรงมากนะครับผมแนะนำนะครับใครที่มีโยรุเนี่ยก็ไปฟาร์มให้ตันนะครับแล้วก็ไปตีบวกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปล่าค่าหัวได้เลยครับกับหมัดสายฟ้ากับผลประตูน่าจะแบบ น่าจะโหดนะครับถ้า combo ไวนะแบบงัดฟันฟันแล้วก็ skill 2นะแบบตายเลยนะครับ เปิดไหมโอคนนี้เปิดนะครับแล้วน้องน่าจะไม่รอดนะครับ บล็อกสีฟ้าผมทำงานแล้วนะครับปับปับ มึงกดไม่ติดโอเคได้อยู่ครับดีนะที่เขายืนนิ่งๆนั่นแหละครับเขายืนนิ่งทำไมไม่รู้คนนี้เปิดไหม โอ้คนนี้เขาผมฆ่าเขาไปแล้วนะครับตอนนี้ผมดักตีเขาตรงโรงงานฆ่าไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีคนอื่นมาให้ผมฆ่าอีกแล้วนะครับวันนี้ โอ้มันเขาจะเปิด PP ด้วยนะโอเคผมก็จะ รอ skill แช่แป๊บนึงนะครับเขาหมุนเปล่าเขาหมุนนะครับ ดักเลยโป๊ะไม่โดนด้วย โดนไหมโดนนะครับ 4,500 เฮ้ยทุกคนดูดิโคตรแรง 4,500 ฮัลโหล โอ้ยเขาเปิด PP แล้วนะครับคนนี้ คนที่เขานั้นนะครับคนที่ผมเขาโดนผมฆ่าที่โรงงานเขาเปิด PVP แล้วเขาก็ไล่ผมไปเลย โอ้ทำอย่างนี้ทำไมวะ นี้จบไม่สวยแล้วครับแบบเนี้ย จบไม่สวย ครับผมอย่างนี้จบไม่สวยนะครับผมบอกเลย ก็จะฆ่าเขาเลยนะครับเขาเป็นเผ่าเงือกนะผมเห็นอยู่นะเขาเล่นเป็นเผ่าเงือกนะ โดนไหมไม่โดนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ ชีบักสีฟ้านะครับนี่เลยครับโป้งโอ้โหเขาหมุนนะครับก็จะฟันไปเลย ปั๊บ ไม่โดนเลยนะครับ ชาร์จครับ ชาร์จที่บล็อกสีฟ้าไม่โดนนะครับผมแบบ ไม่ค่อยถนัดที่บล็อกสีฟ้าเอาจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรโอ้โหเขาโดนคนที่เขาฆ่าไปนะครับมายุ่งแล้วนะครับโอเคจังหวะนี้ โดนแช่เรียบร้อยครับกดเผาไหมไม่กดด้วยนะครับเรียบร้อยน่าจะตายแหละโอ้โอเคครับเรียบร้อย ตาย นี่ไงละผมก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ไม่โดนนะไม่โดนได้ไงวะ โอเคไม่เป็นไรครับตามไบโอโดนระเบิดก็แนวทางการแช่ผลน้ำแข็งของผมเนี่ยก็คือจะใช้กีตาร์นะครับระเบิดให้โดนก่อนนะอ๋อแล้วหน้าจอผมค้างโอ้ มันก็หน้าจอค้างนะครับค้างถ้าค้างแบบนั้นผมคงจะตายอ่ะ ก็คือแนวทางการแช่ของผมเนี่ยก็คือจะระเบิดกีตาร์บุ๊กก่อนนะให้เขาลอยไปนะครับมันจะหลบไม่ได้นะนี่คือยังไงก็หลบไม่ได้ 100% นะครับ โดนนะครับโดนโอเคครับตายเลยนะครับ มาต่อกันเรื่องการแช่ของผมนะครับการแช่ของผมเนี่ยก็คือจะใช้กีตาร์บุ๊กระเบิดก่อนนะครับ มันจะตกพื้นอ่ะคือโดนระเบิดเราต้องตกพื้นนะครับมันจะหลบไม่ได้นะ หลบไม่ได้แบบ 100% เลยนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันโดนใบนะครับตอนที่อยู่บนฟ้าแบบผมจะระเบิดให้ดูนะ ผมจะระเบิดดูนะครับนึงระเบิดก่อน เดี๋ยวคนดูนะเนี่ยระเบิด เขาออกพอดีเลยนะครับเอานี่โดนแช่แล้ว ออกแล้วเข้ามาทำไมโอ้เผาเงือก กดเผาแล้วด้วยก็ปล่อยเขาไปนะครับเผาเงือก ทำไมคนเดี๋ยวนี้คนชอบเล่นเผาเงือกกัน ทำไมอ่ะ โอ้จับตัวแล้วนะครับเข้าไปเลย นี่แหละ ยุ่งผมอีกแล้วผมกำลังจะเข้าไปร้านอีกคนนึงเลย ไม่เป็นไรนะครับแล้วผมก็จะเข้าไปแจมนะครับนี่เลยครับรอดักตอนที่เขาพลาดแล้วผมก็จะแช่เลยนะ นี่พลาดแล้วนะครับคนนึงแช่เลยปึ้มเรียบร้อยครับโดนแช่อ้าว เอาลูกแคนผมนะครับโอ้ผมไปแช่ลูกแคนผมทำไมเนี่ย ผมแช่ลูกแคนผมนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ผลพิษนะครับอุ้ยเขาระเบิดพอดีเลยอะ โป้งได้ โป้ง ไม่ตายโอเคไม่เป็นไรครับไม่เอาละปล่อยให้ลูกแคนฆ่าไปเลยครับเดี๋ยวเป็นการลุมอีก โอเคแล้วคนนี้ยังไงครับยืนนิ่งแบบนี้ผมก็ไม่ปานีครับตายเรียบร้อย ทุกคนดูดิโยรุปราดสอง skill 10,000นะครับแบบโอเคครับแล้วตัวนี้เนี่ยลูกแคนผมก็จะทำการ combo แล้วนะครับ combo เขาเลยนะครับผลพิษ ผมก็จะทำการลาดลูกแคนผมนะครับนี่เลยครับรอลาดอย่างเดียวนะครับผมไม่ทำอะไรทั้งนั้น นี่นะครับโดนแช่แล้วนะครับผมก็จะลาดช็อตบูมครับนี่ครับลาดแบบดึงๆอ้าวเขาออกเลยนะครับโดนลุมนะครับออกเลย ก็ผมก็มีลุมบ้างนิดหน่อยนะครับนิดเดียวแหละไม่ลุมบ่อยนะครับลุมนิดเดียวโอเคแล้วตัวนี้เนี่ยเขาซิ่งรถหนีผมมานะครับผมก็ทำการระเบิดรถเขาเลยนะตู้มครับรถเขาแตกเรียบร้อยครับตัวผมแช่ต่อ แล้วก็จะทำการ combo นะครับ combo อ้าวหลุด ผมก็จะล้าลูกแคนผมเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยล้าไม่ได้ เขาลูกแคนเขาปล่อยนะครับโอเคเขาปล่อยให้ผมเพราะเขาน่าจะเป็นค่าหัวตันแล้วนะครับคนนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมเอาดาบอะไรไปล่าหรือว่าเอาผลอะไรไปล่าหรือว่าทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ขอมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ